อ่ะเรื่องต่อมายังอยู่ที่เรื่องของ ขโมยของอ่าเรื่องของการขโมยอยู่นะ อันนี้เป็นขโมยโอ่งศักดิ์สิทธิ์ร้อยปี แต่ปรากฏว่าแปลกมากๆเลย คนที่เขามาขโมยเนี่ยมาขโมยคนเดียว ยกไปคนเดียว สุดท้ายก็กลับมาวางไว้อะนะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิด บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ช่วงดึกเลยประมาณห้าทุ่มของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม มีรถปิกอัพสีดำนี่นะคะสังเกตดีๆนะคะในช่วงกลางคืน คือรถคันนี้ก็มองไม่เห็นยี่ห้อมองไม่เห็นทะเบียนเข้ามาในวัดท้องคุ้งที่ตำบลสวนหลวงที่อำเภออัมพวาสมุทรสงคราม ขับมาแล้วก็มาจอดตรงหน้าโบสถ์ คนที่มาเนี่ยลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ใส่หมวกสวมหน้ากากอนามัยนะคะ อ่ะอ่ะพอมาวัดมาวัดยกมือไหว้หลวงพ่อสักหน่อยหลวงพ่อโตนะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ถึงจะมาขโมยแต่ก็ยกมือไหว้นะคะ แล้วก็เดินไปที่อ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่สูงประมาณแปดสิบเซน จากนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ไปเอาขันตักน้ำมนต์ที่มีเกือบเต็มอ่างทิ้งจนหมดไง ก็เดี๋ยวยกไม่ได้พอเอาทิ้งหมดก็ยก อ่าโอ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นท้ายกระบะขับออกไปใช้เวลาแค่สามนาทีนะคะนี่ค่ะตักออกไปตักออกไป เออท่านผู้ชมดูนะคะโอ่งเนี่ยก็คือมีขนาดใหญ่อยู่นะแต่เขามาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวดูจังหวะที่เขายกไปนะคะ ใช้เวลาสามนาที เออนี่เอาน้ำออกนะคะเอาน้ำออกอ่ะตอนแรกก็ตักอ่ะเทซะเลย สงสัยเมื่อกี้เทไม่ไหวอ่ะนะคะเพราะยังเยอะอยู่อ่ะยกไปคนเดียวเลยนะคะสามนาทีเท่านั้นท่านเจ้าอาวาสวัดท้องคุ้งค่ะพระครูสมุทรปัญญาโสพลท่านทราบเรื่องท่านไม่สบายใจท่านก็เลยอธิษฐานจิตต่อหลวงพ่อโตนะคะขอให้คนร้ายนำอ่างมาคืนเพราะว่ามีอายุหนึ่งร้อยปีแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจกับชาวบ้านด้วยแล้วท่านก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.อัมพวาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคนร้ายเนี่ยปรากฏว่านำอ่างน้ำมนต์นี้มาคืนนะคะมาคืนแบบไหนมาคืนโดยวางไว้ตรงบริเวณริมถนนทางเข้าวัดในช่วงตีห้าที่ผ่านมาแล้วพระสงฆ์ท่านก็เดินออกบิณฑบาตไปพบก็เลยเรียกญาติโยมรวมสามคนนำมาเก็บที่เดิมตรงบริเวณหน้าโบสถ์นั่นเองนี่ได้กลับคืนมาแล้วนะโดยที่เขาเอามาวางเองท่านเจ้าวาดบอกว่าอ่างน้ำมนต์ใบนี้อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีผ่านพิธีพุทธภิเษกมาหลายครั้งท่านอดีตเจ้าอาวาสท่านรักและหวงมากนะคะแล้วก็หลายปีก่อนก็เคยยกลงมาประกอบพิธีแล้วก็ใส่น้ำมนต์ให้ญาติโยมตักไปใช้ไม่ได้ยกขึ้นไปเก็บบนกุฏิ ทีนี้เนี่ยกระทั่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแจ้งให้จัดโบสถ์ให้สวยงามก็เลยนำอ่างใบนี้มาวางไว้ด้านนอกหน้าโบสถ์พอมีคนร้ายมาขโมยไปเนี่ย ท่านก็ไม่สบายใจเมื่อวานนี้ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอให้คนร้ายนำมาคืนเพราะว่าก็มีคุณค่าทางจิตใจต่อชาวบ้านนะคะ จนนั่นแหละเช้ามืดวันนี้คนร้ายก็นำมาคืนจริงๆนะเป็นอ่างน้ำมนต์นะคะ ก็เลยขอฝากคนที่มาขโมยของวัดให้นึกถึงบาปบุญคุณโทษเพราะว่านี่ก็เป็นของวัดเป็นของพระพุทธศาสนาเป็นของชาติไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งใครเอาไปก็ต้องชดใช้เวรกรรมต้องมีอันเป็นไปทุกคน ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคนก็หนีกรรมไม่พ้นน่ะนะคะ นี่ท่านก็ให้คำสอนด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเอ๊ะคิดอะไรอยู่หรือเจออะไร ถึงได้เอามาวางคืน ที่ฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจพันตำรวจโทประชุมนันทรักษ์ค่ะ ท่านรองผู้กำกับสืบสวนสภ.อัมพวาท่านก็นำกำลังลงพื้นที่หาข่าวเก็บหลักฐานเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายเนี่ยสามนายนะคะช่วยกันยกอ่างน้ำมนต์เข้าไปเก็บไว้ในโบสถ์อย่างทุลักทุเลนี่ดูจากภาพเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็ให้ชาวบ้านประมาณสามคนเหมือนกัน ยกไปไว้ตรงจุดเดิม ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาก็ใช้ประมาณสามนายพันตำรวจโทประชุมบอกว่าอ่างน้ำมนต์ใบนี้มันหนักมากนะเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมก็ไม่รู้ว่าคนร้ายยกไปได้อย่างไรคนเดียวนะดูจากในภาพนี้เขายกไปคนเดียวนะคะขนาดตำรวจที่แข็งแรงเนี่ยยังต้องใช้ถึงสามนายแล้วก็ยกเคลื่อนย้ายกว่ายี่สิบเมตรเล่นเอาเหนื่อย นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องยอมรับว่าคนร้ายเก่งมากๆเก่งแค่ในเรื่องโอ่งนะคะในเรื่องยกโอ่งนะแต่ถ้าขโมยแบบนี้ก็ไม่น่าจะเป็นคนเก่งหรอกแต่ว่าตำรวจเขาก็สงสัยว่าเอ๊ยยกไปได้ยังไงคนเดียวเพราะว่าชาวบ้านก็ต้องยกกันสามท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยกกันสามนายนะคะดูในภาพเนี่ยพอน้ำออกนะ เอาน้ำออกก็เหมือนยังหนักนะเพราะว่าก็ดูใหญ่มากเลยนี่ค่ะยกไปคนเดียวใช้เวลาสามนาทีเท่านั้นเองแล้วดูว่องไวเลย เออนี่นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยคนร้ายก็มาวางคืนแต่ไม่รู้ไปเอาไปแล้วเจออะไร ก็เลยต้องเอามาคืนแบบนี้นะคะแต่ถ้ายังไงแล้วในทางกฎหมายก็ถือว่าขโมยเพราะมีหลักฐานชัดเจนเลยค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ